สวัสดีค่ะ พี่ปลา จากช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องที่หลายคนอยากรู้ ในภาวะปัจจุบันเราจะกินอาหารอะไรที่จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน หลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะได้รับคำตอบนั้นทันที และที่สำคัญนำความรู้นี้ไปใช้ แล้วเรามาดูกันว่า 10 อาหารนั้นมีอะไรบ้าง โอ้โห ในภาวะปัจจุบันหลายคนรู้แล้วว่าเราต้องดูแลสุขภาพของเราให้ดี นอกจากที่ว่าเราจะสวมหน้ากากอนามัยล้างมืออย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอหลีกเลี่ยง พื้นที่ที่แออัด ที่สำคัญมากๆก็คือ สิ่งที่เรารับประทาน ถ้าเป็นอาหารที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของโรคแล้วจะดีมาก ข้อที่ 1 ชา แล้วชาอะไรล่ะ อ้าว ใครที่ชอบทานชา คงอยากจะรู้แล้วพี่ปลามีคำตอบ ชา แน่นอนค่ะ ว่าจะเป็นชาเขียวชาจีน ชาแดงชาดำแค่ชงมาอุ่นๆ ค่อยๆ จิบวันละ 1-2 แก้ว พี่ปลาบอกเลยว่าจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอหนาวสั่นและคลายความเมื่อยล้า นอกจากนี้ในชา ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่า L-theanine ที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดี เอารีบหามาดื่มกันเลย แต่ที่สำคัญ ไม่รวมชานมไข่มุกที่หลายคนชอบเพราะมันมีแต่ความหวานและบอกได้เลยว่าทำให้น้ำหนักของเราเพิ่ม เมื่อน้ำหนักเราเพิ่มความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆ มีมากมายโดยเฉพาะโรคเบาหวาน เพราะฉะนั้นจิบชาอ่อนๆ ชาจีน ชาฝรั่งชาไทยก็ได้ จิบอ่อนๆ ไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลจะดีมากเลย ข้อที่ 2 ก็คือขิง แล้วขิงมีประโยชน์อย่างไรมาฟังกัน น้ำขิงแก่ ต้มในน้ำเดือด 30 นาที โอ้โห ค่อยๆ จิบมีสรรพคุณช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด เสริมสร้างภูมิคุ้มกันทำให้เม็ดเลือดขาวนี่ไปดักจับเชื้อโรคได้ดีขึ้น และช่วยลดการติดเชื้อที่ทางเดินหายใจ เราจะนำขิงมาปรุงอาหารได้อย่างเรียกว่าอร่อย ก็ที่เราทานกันน่ะ ไก่ผัดขิง หรือว่านำมาต้มมันแต่อย่าใส่น้ำตาลมากนะคะ มันต้มขิงกินร้อนๆมันดีมาก และเกิดประโยชน์มากมาย ที่สำคัญเรารู้ว่าขิงมีประโยชน์ และการที่เราทานขิงมันจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อ ข้อที่ 3 ตะไคร้ ตะไคร้สมุนไพรกลิ่นหอมเคียงคู่อาหารไทยหลากหลายเมนู ที่เราชอบกันมากๆก็คือต้มยำ เครื่องต้มยำต้องมีตะไคร้แน่นอน สรรพคุณของตะไคร้รักษาหวัด ไข้หวัดใหญ่ แก้อาการปวดหัวปวดท้อง เพิ่มภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ แค่เราได้ทานน้ำต้มยำร้อนๆโอ้โห เราก็เรียกว่าได้ภูมิคุ้มกันที่ดี พี่ปรามมีเรื่องเล่า ในสมัยก่อนเนี่ย คือเราดูแล เรียกว่าผู้สูงอายุที่ภูมิต้านทานนี่จะเรียกว่าอ่อนแออากาศเปลี่ยน หรือว่าพอร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอก็จะเป็นหวัดได้ง่าย เหมือนกับในเด็กเลย เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้ดีขึ้นคือทำต้มยำต้มยำที่รสไม่เผ็ดจัด แล้วก็จะมีพวกตะไคร้พวกเครื่องต้มยำต่างๆ เวลาพี่ท่านนะคะ หรือท่านผู้สูงอายุทานแล้ว จะช่วยให้สุขภาพของเขากลับมาดี เพราะฉะนั้นใครที่เริ่มมีอาการเป็นหวัดนอกจากจะทานยาพวกแอนติไบโอติกหรือยาปฏิชีวนะแล้ว พี่ปลาอยากจะแนะนำสมุนไพรไทยของเราง่ายๆเนี่ยดีและมีประโยชน์มากมาย ข้อที่ 4 ต้นอ่อนทานตะวัน โอ้โห เราไม่อยากเชื่อเลยว่า ต้นอ่อนทานตะวันช่วยควบคุมและรักษาการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้มีประสิทธิภาพ และช่วยต้านการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ แล้วลองนำต้นอ่อนทานตะวันมาผัดไฟแดง ทานกับข้าวต้มร้อนๆอุดมไปด้วยฟอสฟอรัส แมกนีเซียม วิตามิน B และวิตามิน E ซึ่งแน่นอน วิตามินเหล่านี้บำรุงร่างกาย แล้วก็ถ้าเรามาทานเพลินๆนี่จะอร่อยมากๆ และมีช่วงหนึ่งที่คนนิยมทานต้นอ่อนทานตะวันกันมาก มันมีประโยชน์จริงๆ ลองหามาทานแล้วเราจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องทานของแพงมากแต่ทานของดี แล้วเรารู้ว่ามันมีประโยชน์อย่างไร ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงแข็งแรงมากๆเลย 5. กระเทียม กระเทียมพี่ปลาบอกเลยว่าเป็นสมุนไพรประจำบ้านที่อยู่ในอาหารไทยแทบทุกเมนู ในกระเทียมจะมีสารอะเลซินที่มีสรรพคุณช่วยลดการติดเชื้อในร่างกายทำให้ร่างกายมีภูมิต้านทานจากไข้หวัด และยังช่วยลดระยะเวลาเป็นหวัด นอกจากนี้ยังช่วยลดความดันโลหิต ลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือดอีกด้วย คุณสมบัติของกระเทียมมีมากมาย อาจจะกินแบบสดๆ หรือกินแบบที่เป็นกระเทียมอัดเม็ดก็เรียกว่าได้ แต่ถ้าเราทานสดจะดีมาก ในหลายๆ ครอบครัวจะมีกระเทียมเป็นสมุนไพรประจำบ้าน พี่ปลาบอกเลยว่ามันสุดยอดมาก และกระเทียมมีประโยชน์มากมายหลายอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในสมุนไพรตัวอื่นหรืออาหารอื่นๆ ที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเรา ข้อที่ 6 พริกสำหรับคนที่ชอบความเผ็ดร้อนของพริกรับรองเลยได้ว่าประโยชน์เต็มๆ เรียกว่าพริกมีสารแคปไซซิน จะช่วยลดน้ำมูก ช่วยบรรเทาอาการหวัดไซนัส หรือภูมิแพ้ อีกทั้งยังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและฆ่าเชื้อไวรัส โอ้โหเรียกว่ามันทานเผ็ดๆร้อนๆจะดีมาก ข้อที่ 7 กระเพรา กระเพราสมุนไพรที่มีอยู่ตามบ้านและหลายบ้านก็ทานกัน กระเพรามันมีประโยชน์มากมายและแน่นอน กระเพรากระเพรากระเพราจะเป็นสิ่งที่พี่ปลาบอกเลยว่ามันดีมากๆ เรามาดูซิว่ากระเพรามีประโยชน์อะไรบ้าง กระเพราสมุนไพรไทยที่มีกลิ่นหอมเฉพาะนิยมนำมาปรุงอาหารยอดฮิตที่ทานได้ไม่เคยเบื่อ อย่างผัดกะเพราหลากหลายเมนู หรือนำมาใส่อาหารในเมนูอื่นก็อร่อยไม่แพ้กัน ในใบกะเพรามีสารที่เรียกว่าโอเรียนทิน มีสรรพคุณป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าเซลล์ ช่วยลดการติดเชื้อ เสริมภูมิคุ้มกัน แก้หวัด ทั้งยังทำให้ร่างกายของเราอบอุ่น ช่วยขับลมในกระเพาะ แก้อาการจุกแน่นท้อง แล้วก็คุณสมบัติมากมายหลายอย่างของกะเพรา โอ้โห อย่าลืม ครั้งหน้าถ้าสั่งกะเพรามาอย่าเขี่ยทิ้งนะคะ หลายคนไม่ทานกะเพราเลย เพราะว่ามันมีกลิ่นฉุนและแรงรู้ไหม เรากำลังทิ้งสารที่ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นกระเพรามีประโยชน์มากมาย เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันว่ามีอะไรอีกที่ทำให้เกิดประโยชน์กับร่างกายของคนเรา ข้อที่ 8 หอมใหญ่ หอมแดงหรือหอมใหญ่ มีสารเคอร์เซติน มีฤทธิ์ต้านไข้หวัดใหญ่ เพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย เรานำมาต้มซุปหรือปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูได้ประโยชน์กันไปแบบแน่นอนเลย และที่สำคัญถ้าใครเป็นหวัดบ่อยๆทานหอมแดงนี่จะมีประโยชน์สุดๆเลย เรียกว่ามีประโยชน์มาก 9 เห็ด เห็ดหอม เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า เห็ดออรินจิ ในเห็ดจะมีสารเบต้ากลูแคน ช่วยให้เม็ดเลือดขาวไปจับเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเราทานอาหารใส่เห็ด ต้มยำเห็ด ผัดผัดใส่เห็ดหอม หรือยำเห็ด3อย่างก็จะช่วยให้มีภูมิต้านทานต่อไวรัสได้เป็นอย่างดี เห็ดมีประโยชน์มากมาย และที่สำคัญที่เราจะไม่ลืมกันคือ ข้อ 10 ผัก ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เรามาดูสิว่าที่เราทานอยู่นี้ มีวิตามินซีสูงช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเราอย่างไร เราอย่าลืมส้มมะนาว วิตามินซีต่างๆเหล่านี้ จะช่วยเพิ่มการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำให้เราไปต่อสู้กับเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้ เราลองทานน้ำส้มน้ำมะนาวที่คั้นสดๆ พี่ปลาว่ามันจะได้ผลดีมาก นอกจากจะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราแล้ว ยังเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายของเราอีกด้วย คราวนี้เรามาดูกันเลย โอ้โห พี่ปลาอยากจะสรุปให้ฟังว่า อาหารต่างๆมีมากมาย แต่ 10 อาหารที่จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่ปลาจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้อที่ 1 ชา ชาเขียว ชาชีน ชาดำ ชาแดง จิบไปเรื่อยๆเลย 2 ขิง เอาขิงแก่มาต้มน้ำเดือด 30 นาทีแล้วค่อยๆจิบ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด 3 ตะไคร้ สมุนไพรที่มีกลิ่นหอมยอดเยี่ยมจริงๆ 4 ต้นอ่อนทานตะวันช่วยควบคุมและรักษาการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้มีประสิทธิภาพ 5 กระเทียม สมุนไพรประจำบ้านที่มีสารอะลิซินยอดเยี่ยมมาก 6 พริกที่มีสารแคปไซซิน ช่วยลดน้ำมูกบรรเทาอาการหวัด 7 กระเพรา กระเพรามีกลิ่นหอมมากมาย แล้วก็ 8 หอมใหญ่ หอมแดงที่มีสารเคอร์ซิติน 9 เห็ด และแน่นอน 10 ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เช่นส้ม ตอนนี้หน้าส้มด้วยนะคะ แล้วก็ส้มนี่น่าทานมากๆ เรียกว่าไม่แพง และมะนาว เห็นไหม 10 อาหารที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายหามาทานกัน อย่าลืม ถ้าเราอยากให้ร่างกายเรามีสุขภาพดี 10 อาหารนี้เราสามารถเลือกและมาช่วยภูมิต้านทานเราได้ แต่ถ้าเราไม่ดูแลร่างกายหรือไม่ทานอาหารที่มีประโยชน์ เราอาจจะเจ็บป่วยบ่อยๆ และสุดท้ายสิ่งที่เราจะต้องทำเตรียมสุขภาพของเราให้ดี เพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ